ไปติดตามสถานการณ์ที่แนวหน้าทหารรัสเซียเผยแพร่คลิปวิดีโอ ว่าพวกเขาถูกโจมตีด้วยอาวุธไม่ทราบชนิด เผารถเก๋งเก่ารถกอล์ฟเก่าค่ายทั้งค่ายแหลกลาน นี่คืออานุภาพของขีปนาวุธที่ยูเครนส่งเข้าไปโจมตี ค่ายของรัสเซีย อย่าให้ตรวจเจอนะ ถ้าตรวจเจอเนี่ยกระแทกเข้ามาเนี่ยไม่เหลืออะไรนะ อานุภาพรุนแรงนะพี่น้อง บางข่าวก็แจ้งว่าเป็นขีปนาวุธไฮมา บางข่าวก็บอกว่าเป็นกามิกาเซ่ จะอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ให้สังเกตดูว่า รัสเซียทำไมถึงไม่เอารถถังออกรบ ทำไมไม่เอารถหุ้มเกราะออกรบ มันจะเอารถถังมาจากไหนมันจะเอารถหุ้มเกราะมาจากไหน รถเก๋งเก่าปิกอัพเก่านี่มันยังหาแทบจะไม่ได้เลยพี่น้องไม่ได้ดูถูกนะ รถถังนะมันผลิตไม่ทัน สมมุติว่าเดือนหนึ่งมันผลิตได้แปดสิบคัน ยูเครนโจมตีวันละสี่คันห้าคัน มันก็ยังไม่เพียงพอนะ มันก็ยังไม่เพียงพอ นี่คือ ค่ายของรัสเซีย เขาไม่บอกตำแหน่งนะพี่น้อง เขาไม่บอกสถานที่นะ ทราบแต่ว่าเป็นค่ายของรัสเซียเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอว่า ถูกอาวุธไม่ทราบชนิดโจมตี ก็รุนแรง ไม่มีใครยอมใครหรอกพี่น้อง ยูเครนเขาก็ไม่ยอมเขาสู้เพื่อจะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเขากฎหมายก็รองรับด้วยนะว่าประเทศยูเครนเป็นประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายรัสเซียไปลุกรานยูเครนมีกฎหมายข้อไหน รับรองรองรับไม่มีเลย อาชญากรสงครามชัดๆไปลุกรานบ้านเมืองของคนอื่น ถ้าทุกคนทุกๆประเทศทั่วโลกใช้นิสัยเดียวกันกับรัสเซียมันก็จะวุ่นวายมาก่อสงคราม ก่อสงครามแบบนี้มันก็มีคนบาดเจ็บล้มตาย เราต้องอยู่ด้วยกันแบบสงบสุข วิธีอยู่ด้วยกันแบบสงบสุขเราก็ต้องวกกลับไปหากฎหมายระหว่างประเทศเราต้องยึดกฎหมายเป็นหลักนะ ไม่ใช่หน้าด้านหน้าทน จะยึดเอาแผ่นดินของคนอื่นมันไม่ใช่นิสัยแบบนี้มันแย่มากส่วนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมันไม่เชื่อใจรัสเซียส่งทหารไปประจำการที่ประเทศลิทัวเนีย สี่พันแปดร้อย นายป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด